ทักษะการเอาตัวรอดในน้ำหรือ Safety Skill ที่ Bangkok Kids นอกจากเราจะสอนให้เด็กๆว่ายน้ำเป็นเล่นน้ำสนุกแล้ว เรายังเพิ่มเติมทักษะการเอาตัวรอดในน้ำเพื่อให้เด็กๆว่ายน้ำได้อย่างสนุกและปลอดภัย ตัวอย่างกิจกรรมที่ Bangkok Kids ได้เสริมสร้างทักษะการเอาตัวรอดในน้ำให้กับเด็กๆ เช่น การหมุนตัวว่ายน้ำเข้าหาขอบสระ การว่ายน้ำเข้าหาขอบสระที่ใกล้ที่สุด การลอยตัวในท่าปลาดาวหงายเป็นต้น หากเด็กๆได้รับการฝึกฝนที่ถูกต้องและปลอดภัย จะทำให้เด็กๆมีทักษะการว่ายน้ำและทักษะการเอาตัวรอดที่ดีขึ้น Safety First คำสั้นๆ แต่ความหมายนั้นยิ่งใหญ่ ว่ายน้ำสนุกและปลอดภัยที่ Bangkok Kids.